จะโพสต์ประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งเนี่ยซึ่งในโพสต์เจก็จะบอกว่าสามารถเอาของไปบริจาคได้ที่ไหนเป็น drop off ต่างๆ ในสุขุมวิทก็จะตรงนี้ร้านนี้ไป drop off เวลานี้ถึงเวลานี้แล้วจะมีคนแบบไปเก็บเอาของมาเป็นเสื้อผ้ามือสองมันของใช้อะไรก็ได้ที่คุณไม่ต้องการ ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขา happy มากเด็กๆจะ happy มากๆเลยค่ะ
เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่เราได้เห็นเหล่าคนบันเทิงเขามีความแบบอยากจะแบ่งปันจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็ทำได้ไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยฉันไม่อยากจะไปนู่นนี่นะบางทีการแบ่งปันเริ่มได้จากคนใกล้ๆตัว
ครับ
ของเราเองเนี่ยแหละ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีรถขับเลยเตย
ฮะ
แบ่งปันคนใกล้ตัวหน่อยไหม
เธอก็เดินออกไปสิวินมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเรียงรายอยู่
ไม่น่าเลยคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูฮะมากกี้อยู่ดีๆหมั่นไส้ดาวิกาเพราะเธอผอมเหลือเกินเธอทำยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูฮะ
ทำแบบติช่าไง
จริงไหม
ฮะ
ที่แบรนด์รังนกแท้มีนานะ
ใช่แบรนด์รังนกแท้มีนานะ แอนสนุกกับชีวิตกินอาหารครบ5หมู่ออกกำลังกายและดื่มแบรนด์รังนกแท้มาตลอด
คอลเกตโททลสูตร Dual Zinc และอาร์จินีนช่วยปกป้องแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง เสริมความแข็งแกร่งให้การปกป้องช่องปาก คอลเกตโททลเปลี่ยนประสิทธิภาพเพื่อคนอย่างคุณ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ซาบีน่าแฮปปี้บราคือบราที่ยืนหนึ่งในใจสาวทุกไซส์
ใส่ซาบีน่าตัวนี้ทำให้หน้าอกเราดูชิดขึ้น แล้วเวลาเหงื่อออกไม่ร้อนเลยค่ะ
เนื้อข้างลำตัวที่เคยเป็นก้อนๆ Happy Bra ก็จัดการได้เนียนเรียบ ชอบมากๆเลยค่ะ
ใส่สบายนะคะ ความปิ้นความย้อยเก็บหมดเลยค่ะ
เป๊ะกว่าทุกครั้ง ปังกว่าที่เคยกับซาบีน่าแฮปปี้บราโมเดิร์นดีไซน์ใหม่ สายบ่าปรับได้ มีตะขอเว้าแผ่นหลังเพิ่มความทันสมัย ไร้ตะเข็บ เก็บเนื้อข้างลำตัวได้เนียนเรียบ ยืดหยุ่นระบายอากาศได้ดี ฟองน้ำดุมดุมไม่ทำให้อกแบน อัพอกชิด ไม่มีโครงแต่มีทรง ลิขสิทธิ์เฉพาะซาบีน่าเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าโอช้อปปิ้งซาบีน่าแฮปปี้บราวโมเดิร์นแบบมีตะขอ 3 ตัว ราคาตัวละ 720 บาท แถมฟรีซาบีน่าแฮปปี้บราวโมเดิร์นแบบมีตะขออีก 3 ตัว มูลค่าตัวละ 720 บาท พิเศษ แถมเพิ่มซาบีน่าแฮปปี้แพนตี้โมเดิร์น 4 ตัว มูลค่า 1,560 บาท ราคาปกติรวมของแถม 5,880 บาท จ่ายเพียง 1,490 บาทเท่านั้น
แฮปปี้บาร์เนี่ยใส่แล้วสบาย แถมยังทำให้หน้าอกเราสวยอีกด้วยค่ะ ไม่เปลี่ยนใจเลยค่ะ เพราะว่ามันนุ่มแล้วก็สบายตัว ซื้อมาแล้วทุกรุ่นนะคะ ยิ่งรุ่นใหม่สายบ่าปรับได้ถูกใจมากจริงๆเลยค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าโอช้อปปิ้งซาบีน่าแฮปปี้บราวโมเดิร์นแบบมีตะขอ 3 ตัว แถมฟรีซาบีน่าแฮปปี้บราวโมเดิร์นแบบมีตะขออีก 3 ตัว พิเศษ แถมเพิ่มซาบีน่าแฮปปี้แพนตี้โมเดิร์น 4 ตัว ราคาปกติรวมของแถม 5,880 บาท จ่ายเพียง 7,490 บาทเท่านั้น
ซาบีน่าใส่แล้วสวยจริง ชม confirm โทรเลย
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ไม่ว่าผิวสีไหนก็สวยได้ ด้วยสบู่ Project Thai Therapy ผสานสารสกัดจากธรรมชาติ ให้ผิวดูสุขภาพดีกระจ่างใสได้ทุกเฉดสี Project Thai Therapy
พยาบาลครับช่วยเรียกหมอมาดูน้องสาวผมหน่อยครับ
คุณพยาบาลฝากช่วยตามหมอมาดูคนไข้หน่อยนะคะ
ฝืนไม่ฝืนเป็นต่อวันเสาร์ที่ 23 มกราคมนี้ 3 ทุ่ม 15
อีกสักครู่พบกับรายการที่จะทำให้คุณพบช่องทางทำกินกับรายการผู้หญิงทำมาหากิน
คอร์ดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ Attack 3D Virus Killer ผงซักฟอกช่วยฆ่าเชื้อไวรัส FB แบตเตอรี่รุ่น S Series ทนได้ใจพลังไฟสูง
กลับมาอยู่กับวันบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยว่าใครที่เห็นเอวเล็กเอวบางของสาวใหม่ดาวิกาแล้วก็ต้องอิจฉาตาร้อนนะคะไม่เว้นแม้แต่คุณแม่ร่างเล็กอย่างมากกี้ราศีปรี๊ดมากเหมือนกันปรี๊ดขนาดไหนติดตามในช่วง
โอ้โห
Entertain Mouse ค่ะ
Entertain Mouse
ขอเมาส์ใน